ตอนนี้นะครับยังอยู่กับครูเพียวสอนศิลป์นะครับ ก็จะมาสอนวาด รูปปลานะครับ แนวการ์ตูนง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ลองไปวาดตามดูนะครับ อันนี้เป็นแนวทางการออกแบบเฉยๆนะครับ ใครวาดได้สวยกว่าก็ยินดีด้วยนะครับ นี่ครับวาดรูปปลาง่ายๆนะครับ เอาเป็นแบบไหน เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบแปลกๆหน่อยนี่ นี่ นี่นะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่ามาสอนวาดนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อนะครับ ปลาปานา ตั้งชื่อว่าปลา ปลา ปลาอะไรดี ปลาอีโม นี่ปลาอีโม